สวัสดีครับ วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของ Adapter หัวชาร์จนะครับของทางแบรนด์ Samsung นะต้องบอกว่าช่วงหลังๆมาเนี้ยนะฮะถ้าเป็นรุ่นที่แบบว่าราคาสูงๆหน่อย Samsung เขาไม่ได้แถม Adapter หัวชาร์จมาให้แล้วนะเขาจะแถมเฉพาะสาย USB มาให้เรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะต้องไปหาซื้อเองนะแล้ว2รุ่นนี้2ตัวนี้มันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับถ้าเป็นตัวสีขาวเนี่ยราคาจะอยู่ที่190 บาทนะส่วนตัวสีดำเนี่ยราคาจะอยู่ที่490 บาทแตกต่างกันเยอะมากนะครับราคาต่างกันถึง300 บาทกันเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าตัวสีขาวเนี่ยมันจะเป็นลักษณะงานที่แบบว่าเลียนแบบของแท้นะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นงานที่แบบว่าก๊อปเกรด A นั่นแหละนะครับคือทุกอย่างเหมือนกันมากทุกคน190 บาทคุณจะได้ตัว Adapter ตัวนี้นะครับที่สามารถจ่ายไฟได้25 วัตต์นะแล้วเขาก็จะแถมสาย USB พอร์ต Type C ตัวนี้มาให้คุณใช้งานด้วยนะครับนั่นก็คือ190 บาทพร้อมใช้งานเลยอ่ะนี่คือตัวแรกนะครับส่วนตัวที่2ราคา490 บาทเนี่ยนี่คือหัวชาร์จแท้นะ <laughs> นี่คือหัวชาร์จแท้นะครับสังเกตได้เลยว่ากล่องของเขาเนี่ยจะมีพวกเลขบาร์โค้ดเลข IMEI รหัส SN อะไรทุกอย่างครบหมดเลยนะครับถ้าเรามาเปรียบเทียบกันในเรื่องของกล่องนะเดี๋ยวผมจะเอากล่องให้ดูหน่อยแล้วกันถ้าเป็นกล่อง190 บาทเนี่ยเห็นไหม กล่องจะมีขนาดที่ใหญ่นะครับแต่ว่ามันจะไม่มีพวกบาร์โค้ดอะไรเลยนะครับเห็นไหม กล่องก็จะเป็นลักษณะมีภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลยนะครับไม่มีบาร์โค้ดแต่ถ้าเผื่อว่าเป็นกล่องของตัวแท้นะครับมันจะเป็นกล่องที่มีขนาดเล็กนะด้านหลังกล่องเนี่ยมันจะมีตัวหนังสือภาษาไทยอยู่นะครับบอกวันเดือนปีที่ผลิตด้วยนะครับแล้วก็จะมีพวก Serial Number รหัส SN อะไรแบบนี้มีบาร์โค้ดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขนาดของแพ็กเกจนะครับรูปแบบของแพ็กเกจเนี่ยก็แตกต่างกันแล้วนะครับตัวแท้มันก็จะแลดูมาตรฐานกว่านั่นเองนะครับซึ่งตัวแท้ตัวนี้นะมันจะไม่ได้แถมสาย USB มาให้เรานะครับทุกคนจะมีแค่ตัว Adapter อย่างเดียวเลยนะครับแต่ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหานะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสาย USB เขาแถมมาให้ภายในกล่องอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้แถมตัว Adapter หัวชาร์จมาเท่านั้นเองนะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับคือตัวแท้นี่ตัวแท้เนี่ยจะแตกต่างจากตัวแท้ที่ซื้อแยกต่างหากนะครับเรามาดูกันที่ข้อแตกต่างกันก่อนถ้าเป็นตัวแท้ที่แถมมาพร้อมกับกล่องนะครับขาปลั๊กจะเป็นขาแบนนะครับแล้วก็รูปทรงเนี่ยจะเป็นรูปทรงที่บอกว่ามีขนาดที่เล็กกว่านะ ส่วนตัวแท้ที่เราซื้อแยกต่างหากที่ราคา490 บาทเนี่ย มันจะเป็นขาปลั๊กแบบขากลมนะครับซึ่งถ้าเราเอามาเทียบกันเนี่ยมันก็ค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขนาดของตัว Adapter หรือว่าจะเป็นขาปลั๊กนะครับแต่ทั้งสองอย่างนี้ที่เหมือนกันก็คือสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ 25 วัตต์นะครับ แล้วก็สาย USB ที่จะเอามาใช้กับพวกอะแดปเตอร์พวกนี้จะต้องเป็นสายที่แบบว่าเป็น C to C นะ ก็คือ Type C to Type C นั่นเองนะครับ นี่คือข้อแตกต่าง ทีนี้เรามาดูกันที่ตัว 190 บาทกับตัวแท้ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องกันบ้าง แตกต่างกันตรงไหน ถ้าเราดูภายนอกนะ ทุกอย่างเลยมันจะเหมือนกันมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงก็ดีนะครับ หรือว่าจะเป็นขาปลั๊กก็ดี เหมือนกันมาก เหมือนกันทุกจุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของพอร์ตชาร์จนะครับ ที่จะเอามาเสียบสาย USB เนี่ย ก็คือจะเป็นพอร์ต Type C to Type C นะ สาย USB ที่จะเอามาเสียบนะครับ พูดง่ายๆ ก็คือถ้าเป็นงานก๊อป190 บาทเนี่ย จะเหมือนกันกับงานแท้ทุกอย่างเลยทุกจุดนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่การทดสอบกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ อย่างแรกผมเอาตัว 190 บาท พร้อมสาย USB ที่เขาแถมมาให้นี่แหละนะครับ จับคู่กัน เอามาลองชาร์จตัว Samsung Galaxy S21 ของผมนะครับ แบตเตอรี่เดิมๆเหลืออยู่ที่ 31% นะครับ พอผมเอามาลองเสียบกับสายชาร์จที่ราคา 190 บาทแล้วแล้วก็มันจะขึ้นเอาไว้เลยนะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยเหลือระยะเวลาในการชาร์จอยู่ที่ 56% นะครับ นี่คือ 56% ใช่ไหมทีนี้มาดูทางฝั่งของอะแดปเตอร์หัวชาร์จราคา 490 บาทกันบ้างทุกคน ผมเอามาจับคู่กับสาย USB นะครับ ตัวนี้ที่เป็นสายชาร์จแท้เนี่ยนะจับคู่กันนะครับ เอามาลองชาร์จ Samsung Galaxy S21 นะครับ แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ 31% เหมือนกันนะครับ แต่ว่าระยะเวลาในการชาร์จ หลังจากที่เสียบเข้าไปภายในตัวเครื่องแล้วเนี่ย จะขึ้นว่าเหลือระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ 55 นาทีประมาณนี้ทุกคน ถ้าเป็นตัวเทียมเนี่ยระยะเวลาในการชาร์จ 56 นาที แต่ถ้าบอกว่าเป็นตัวแท้เนี่ยระยะเวลาในการชาร์จจะเหลืออยู่ที่ 55 นาที แตกต่างกันแค่นาทีเดียวเท่านั้นเอง สิ่งที่มันแตกต่างกันล่ะ มันคืออะไรนะครับ มันมีแน่นอนทุกคน อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของความร้อนอุณหภูมิของตัวอะแดปเตอร์หัวชาร์จนั่นเอง ซึ่งถ้าเรามาเปรียบเทียบกันระหว่าง 2 ตัวนี้นะครับ อุณหภูมิของความร้อนสีขาวเนี่ยจะสูงมากกว่านะครับ ส่วนตัวสีดำเนี่ยมันจะเย็นมากกว่า สิ่งที่มันแตกต่างกันข้อที่2นะครับ ก็คือในเรื่องของความทนทานนั่นเองนะครับ มาดูกันที่อะแดปเตอร์ 190 บาทกันก่อน ตัวนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้พังง่ายนะครับ มันก็ถือว่ามันใช้ได้อย่างยาวนานอยู่นะ แต่สิ่งที่มันพังง่ายนั่นก็คือสาย USB นั่นเองนะครับ ที่เขาแถมมาให้เนี่ย คือมันจะชอบขาดบริเวณข้อต่อตรงหัวตรงนี้นะฮะ เห็นไหม ตรงเนี้ยมันจะชอบขาดนะครับ สีขาวเนี่ยมันจะปริออกมาทำให้เรามองเห็นสายไฟด้านในนะครับ พอไม่เห็นสายไฟด้านในแล้วเนี่ย เวลาที่เราจับดึงเข้าดึงออกเนี่ย มันจะขาด พอมันขาดปุ๊บ มันก็เลยทำให้มันชาร์จไม่เข้านั่นเองนะครับ ส่วนตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ก็ข้อเสียของมันอาจจะเป็นในเรื่องของความร้อนนะ ทีนี้เรามาดูกันที่ตัวแท้กันหน่อยนะครับ ถ้าเป็นตัวแท้เนี่ยอะแดปเตอร์จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะ สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานทนทานมากด้วยนะครับ อุณหภูมิของตัวอะแดปเตอร์เนี่ยก็ไม่ได้สูงจนเกินไป สาย USB ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องเนี่ยต้องบอกว่าทนมากทุกคนสามารถใช้งานได้ยาวนานแบบผมว่าปีหนึ่งขึ้นไปเลยนะถ้าเรามาเทียบกันในเรื่องของความทนทานนะครับระหว่างตัวที่มันแถมมาให้เนี่ยกับตัวแท้ที่มากับกล่องนี่คือคนละเรื่องกันเลยนะครับถ้าให้ผมแนะนำนะผมว่าซื้อตัว Adapter หัวชาร์จตัวแท้ตัวนี้ไปเลยดีกว่านะครับสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานมากกว่านั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่ามีงบไม่เยอะแล้วตัวเนี้ยมันใช้ได้แบบว่าโอเคไหมในความรู้สึกส่วนตัวของผมนะผมว่ามันก็ใช้ได้แหละในเรื่องของการชาร์จเร็วอะไรแบบเนี้ยมันก็ทำได้ใกล้เคียงกันกับตัวแท้แต่สิ่งที่คุณจะต้องบอกว่าทำใจยอมรับนั่นก็คือในเรื่องของความทนทานนะครับมันอาจจะใช้งานได้ไม่ยาวนานเท่าไหร่นะครับแป๊บๆเนี่ยสายมันแบบว่าจะขาดแล้วค่อนข้างขาดง่ายอันนี้คุณก็ต้องทำใจสักนิดหนึ่งนะครับโอเคนะครับหวังว่าคลิปเนี้ยจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนก็แล้วกันนะครับเผื่อว่าใครกำลังหาซื้อตัว Adapter หัวชาร์จอยู่เนาะส่วนใครที่ไม่กด Subscribe เนี่ยผมฝากทุกคนกดติดตามด้วยแล้วกันนะเวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆแบบนี้มาจะได้พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ